ก็แล้วเดี๋ยวขอไพ่สักยกนะครับให้กับ ครูเจมส์แล้วก็ครูเอ็กซ์ด้วยนะครับเนาะ เออ อันนี้
อ่าสักสักเพลงครับ
แต่ครูครูที่กระโดดเลยเนาะ เริ่มเลย
เห็นสักเพลงครับ เห็นสักเพลง
บอ
<laughs>
และและกูเจงและกูเจงและกูเจงและทอกอสองและกูเจงและกูเจงและกูเจงและทอกอสองแล้วเพื่อเสมอจะกูเวดาวิเศษขอเมอ ลุทุเสตังเสเอ ยังไปคุยสมองแซ่บอกยาคาเตยาคายังนุยมองขอปองยังเวนาปะเกยองอาพระหอของอาเต้นลบวีเต้นลบพระโลภกสิโพกปะเลเวดาเสเส เสมอ ติเลอาถึงอาลองเกเต เอาคุณเจนโซ ไปไปกู้เงินไปกู้เงินไปกู้เงินนะทกสไปกู้เงินไปกู้เงินไปกู้เงินนะทกสเทียพเสมอช่างกู้ไปเจหมื่นละเจพาน ลงทุนกูคิงสักหน่อย และและกูเจงและกูเจงและกูเจงและทกสและกูเจงและกูเจงและกูเจงและทกสเรือพเสมอจะกูเวดาวิเศษขอเมอ ลูทูเสตังเสเอ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ยังไปคุยเสมอแต่บอกอยากขาดอยากขยันงานวิมึงขอบอกยังงาเวนาพระเกินยองอาพระหอคงอาเต้นลอบวีเต้นลอบรังอาพกกระตังอาพกกสิเลเวดาเสเส เสมอ ตือเลอาถึงอาลองอาเกเตอ อ่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยว ดับเบิลดับเบิลเนาะ